ครับ สวัสดีครับ เบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับ ลมแฮงเด้ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนสิมาซะบ่ ถ่ายงัวแม่ลูกไว้พี่น้องเด้อ เบิ่งเลยครับ ลูกเป็นสาวแล้วครับ หกเจ็ดเดือนครับเบิ่งเลยครับ แม่ก็บ่รู้ว่าทับบ่ทับครับพี่น้อง ให้ไปลุ้นเอาเด้อครับ บ่มีข้อมูลครับเปิดราคาไว้ลดราคาเด้อพี่น้อง สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับน่าเลี้ยงน่าซื้อน่า เอาเจ็บครับงัวลูกแรกเด้อครับความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าทับบ่ทับครับ อาจสิ ซื้อสองรุ่นสามครับ นั่นละ เคียงดีพี่น้องจับได้ไปได้เด้องัวสดๆแดงเข้มเม็ดบักขามครับเบิ่งเลย ลูกน้ำแตน้ำด่างย้อนอ่อนต้นครับ แดงเข้มเม็ดบักขามครับเครื่องดำเปื้อๆครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับ เบิ่งคู่ที่สองครับ ลูกแม่กันสามเดือนสี่เดือนครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ ลดราคาคือกันพี่น้อง แบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงเด้อ สามหมื่นห้าร้อยครับ พร้อมส่งส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อครับ แม่ใหญ่ๆแม่ลูกแรกครับแต่เครื่องดำเครื่องบดกับเบิ่งเลยครับ โคนอ่างลางความสูงร้อยห้าสิบบวกลบเลยครับ วัดไม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยกับวัดผิด ครับ นั่นละอาจจะใต้อาจจะสูง แต่เบิ่งอีกแล้วครับเบิ่งมานั่งกินเหล้าแล้วนั่งเบิ่งอยู่แล้วมันคือใหญ่มาวัดเบิ่งใหม่มันร้อยห้าสิบเด้อว่า นั่นล่ะ ร้อยห้าสิบบวกลบครับบ่แม่นแม่นน้อยๆบินพันนะครับบัดไปสามขวดครับ สามหมื่นห้าร้อยครับส่งหาดบ้านเลยครับ นั่นแหละ ส่งฟรีครับพี่น้องบ่มีหลักกิโล เบิ่งเลยครับหนาเลี้ยงหนาเก็บงัวลูกแรกแล้วครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับ เครื่องดำเปื้อๆเลยครับคอขาดำรับประกันขาทกขาถอน ตลอดชีวิตครับ เบิ่งเลยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ครับ นี่แหละเบิ่งเลยครับ ลมมา เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวอีหยัง อากาศปีนี้บ่แน่นอนครับพี่น้อง นี่ ส่งฟรีได้พี่น้อง สามหมื่นห้าร้อยนี่ครับ ว่าแม่บอกเงี้ยตะเกียกว่าแสนสาหัสครับ โปนอ่างลางดีกินหญ้าดีครับเล่มหญ้าดีดีครับงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องก็ นั่นล่ะ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังว่ามีสีมีเงื่อนครับ หางก็ดีว่าถือว่าเขินครับเบิ่งท้ายเบิ่งไก่ครับพวกหางนี่เก้คอเข้าลงมาครับ ใส่น้ำรางมือเรื่องย้อนอ่อนโตนครับนมดีนมซีบ่มีจริงนะพี่น้องเด้อเบิ่งลูกสาวเลยครับ สามสี่เดือนเคฟสามหนึ่งครับ นี่เบิ่งแม่นี่เหรอครับร้อยสี่สิบห้าบวกลบ เบิ่งเลยครับแม่สดลูกสวยลูกแรกครับพี่น้อง เคียงดีซ้ำนมดีนมซีบ่มีจริงเลยครับบ่แม่นแม่น้อยๆเลยครับ ขาดน้ำเลี้ยงซื่อ โค้งสร้างใหญ่สูงครับ หางดำปื้อๆนี่ เบิ่งเลยพวกหางใหญ่ หัวหางลามลงมาหอดเล็บหน่อยเลยครับแม่นี่ครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ พร้อมส่งส่งให้ฟรีโดยสารนะครับ เน้นว่าส่งให้ฟรีนะครับพี่น้อง อ่า นั่นละ วันพ่อเลี้ยงว่าเจ็บอยู่แล้วครับนี่ บังเลยครับ ตายไว้พอมือผมก็บ่ได้อยู่ไปธุระ อุบลครับ ปล่อยคลิปมือเช้าเด้อครับพี่น้องเด้อ นั่นละ ครบใหญ่นี่สามหมื่นห้าร้อยเด้อครับพร้อมส่งเลยครับส่งให้ฟรีโดยสารครับ ชุดคุ้มครับ แดงเข้มทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับได้เครื่องดำเครื่องบดครับ ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับสามเดือนสีแดง ค้มพุ่น ลูกแรกคือกันครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับอันนี้ว่ามีข้อมูล มาทับหลอดนะทับตัวอาจจะทับตัวหรอครับ ถ้ามีสิทธิ์รุ่นโยมเขารุ่นมันใหญ่แล้วครับ ครับ นั่นละ ปล่อยคลิปมือกันเด้อครับ ตีห้าครับ แม่ใหญ่นี่ สามหมื่นห้าร้อย แม่ลูกน้อยนั่นสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ ครับผม ก็ขอจบที่ไปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ